วิธีรับมือพฤติกรรมยอดแย่ของหัวหน้า EP ที่ 2 หัวหน้ามอบหมายงานไม่ชัด แล้วก็พูดแบบลอยๆ Identity ของเขาคือเขาต้องคิดเร็ว เขาต้องทำเร็ว เพราะฉะนั้นความเชื่อของเขา เขาจะเชื่อว่าทุกคนน่ะควรที่จะเข้าใจได้เอง วิธีการรับมืออย่าถามกว้างๆ เพราะเดี๋ยวเขาจะรำคาญ วิธีการเนี่ยใช้คำถามปิดเกมความคลุมเครือนั้น เช่น พี่คะ ขอ confirm นิดนึงนะคะ แล้วก็สรุปกลับให้เขาหนึ่งประโยค โอเคค่ะพี่ งั้น deadline วันนี้ 5 โมงใช่ไหมคะ ผลลัพธ์เขาจะรู้สึกว่าเราเร็วเหมือนเขาเว้ย ลองเอาไปใช้ดูนะคะ เพราะสุดท้ายเขาก็จะชอบเรา ถ้าเจอพฤติกรรมยอดแย่ของหัวหน้า คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาหาวิธีการรับมือกันค่ะ
In audio.